สวัสดีครับคลิปนี้กินข้าวครับวันหยุด กับข้าวซื้อมาจากตลาดแต่เมื่อวานครับอันนี้หมูพะโล้ครับ ขาหมูเนาะ อันนี้หนึ่งไก่หนึ่งครับ วันหยุด บ่อยากไปไสก็เลยซื้อกับข้าวมาไว้แต่เมื่อวานนะครับ กำลังจะเอาเข้าเวฟ เวฟกินง่ายๆจังซี่แหละครับ ปิดฝากันกินน้ำ ตามคิวครับเวฟเวฟหนึ่งไก่ก่อนนะครับเนาะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำผมเด้อ ส่วนข้าวหุงกินฮ้อนๆนี่ครับอยู่ห้องนี่แหละ นั่งเทน้ำนะ อืม ตอนนี้ข้าวเช้าครับแต่ว่า ตอนนี้ข้าวเช้าแต่ว่ากินตอนจะบ่ายสองแล้วครับพี่น้อง นี่นี่ก็จะ มีอันนี้อันนี้เป็นเจียวน้ำหนึ่งไก่ครับ เฮ้ย อันนี้เป็นผักคะน้า มีหยังข้ากีกับใส่ ข้ากีกับใส่ครับพี่น้องมัน ข้ากีและใส่น้ำแข็งเลย มีพริกครับมีกระเทียมมี กำลังแกะต่อคิวเวฟเลยครับ ตื่นมาสิบโมง ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำแล้วครับไม่กินกาแฟครับ เนื้อของอันข้าวขาหมูมันน้ำมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวผักลงเลยทั้งหนาเลยวะ ผักจะเอาลงเลยครับ สำหรับอึห่อนสำหรับไก่เวียบแล้วเลยครับ วันนี้ก็จะเป็นคิวของ ขาหมูนะครับ ข้าวนี่ซื้อมาตั้งแต่ช่วงหยุดปีใหม่นะครับ เดี๋ยวหุงข้าวแล้วแต่ สิบเอ็ดโมง อืม เอาดีครับ หมูบนสุกกินไก่ก่อนนะก่อนอื่น อ่ะ ไก่ก็หอมหอมครับ
เจียว
นี่ครับ หนึ่งไก่เพิ่น มีน้ำพอได้สดใส่ในน้ำ คลุกเข้านะครับเนาะ โอ้ว่าบ่ายโมงกว่าเนี่ยไปอีกเทื่อถึงบ่ายสองนะครับ ข้าวเช้าเช้าวันหยุด หนาวครับ อากาศเย็นกรุงเทพก็ได้
บ่อยากลุกมาจากบ่อน
มันก็อาบน้ำตอนสิบโมงยังอันนั้นสั่นโอ้ เย็นเย็นอาบแล้วก็เฝ้าห่มผ้าครับ ว้าวมาแล้ว
แม่นคนเบิ่งว่ามันร้อนบ่
อ่อนบ่ล่ะ เอ้ยใส่ใส่
แต่มันมันควรร้อนหรือควรเย็น <laughs> เดี๋ยวแบบเช็คก่อน
มีสิของครับ
<laughs> บ่ทันร้อนแรง อันข้างบนได้อยู่แต่ว่าข้างล่าง
ไปเวียบไหมบ่
แม่นเอาไปเวฟมา
ไปสัก
แม่นบ่
อืม
อืม
เวียบบานก็สิได้อยู่ครับ
เออ
ผมนี่สิบมังกรอะไร
เพราะว่าบ่ได้แยกกันจั่งซี้
ยังเย็นเย็นอยู่เลย อืมมานะครับ หอนหอนบ่
พอดีร้อนหน่อยหนึ่ง
คากิ มามาครับพี่น้องหอนแล้ว
มันสิมีแต่อันนี้นำเนาะ แต่ว่าบ่มัก
อืม อืม เอาข้าวหมูร้านนี้แซ่บอยู่ครับอยู่ในตลาดนัด สุวรรณภูมิ อืมบ่ออกจ้อย นี่แหละครับพี่น้องข้าวเช้าได้ครับนี่ นาฬิกาเดินตอนหลัง บ่ายสองไปแล้วครับ บ่เบิดจอยครับพี่น้อง แล้วกันอิ่มเลยละ สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่มารับชมครับ สวัสดีครับ